สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะครับ ที่ผมอัดลงวันเนี้ย ผมแค่อยากจะบอกว่าผมเสียใจ เพื่อนรักของผม กับแฟนของผมที่ผมรักหมดใจ เขารักกัน ผมควรทำอย่างไรอะ ผมจะทำอย่างไรต่อไป ผมไม่รู้จะทำอะไรต่อไปแล้ว ไม่มีแรงใจที่จะทำอะไรต่อไปเลย แค่นี้นะ บ๊ายบายครับ